โอ๊ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยโอ๊ยช่วยด้วยเจ็บจังเลย
เฮ้ย คุณเป็นอะไรไหมครับ คุณไปโรงพยาบาลก่อนไหม
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะหายดีแล้ว ไม่เป็นไรเลย คุณจะไปไหนก็ไปปะ
เฮ้ยอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยคนมาคุณฮะแกพูดอะไรนะ โอ้พี่เขาไปคุณครู ไอ้ว่าจะไม่ไหวนะว่าเฮ้ยว่าแต่นี่ไอ้ขอทานยังไม่แตะต้องตัวฉันนะ
โอ้ตา แต่พูดมันไป
อะไรวะ เฮ้ย เงินฉันหายไปไหนดิ หรือว่าเป็นแกไอ้ขอทานเอา แกเอาเงินฉันไปไหนเอาคืนมานะเอาคืนมา เอาเงินมาคืนฉันนะนี่ เอาคืนมานะเว้ยเฮ้ยเอามาคืน
แม่กลับมาแล้วลูก แม่มีเงินรักษาลูกแล้วนะ
แม่ไปเอาเงินนี้มาจากไหนอ่ะ มันเยอะมากเลยนะ หรือว่า แม่ไปขโมยเขามา
ไม่ใช่ลูก แม่ไม่ได้ไปขโมย ลูกก็รู้ว่าแม่เป็นคนดี
หนูเชื่อใจแม่นะ
ไปลูกไปหาหมอนะ
คุณต้องทำคีโมเพื่อรักษาโรคมะเร็งของคุณด่วนเลยนะครับ
เงินของผมหายไปครับคุณหมอ ผมไม่มีเงินมาจ่ายค่าทำคีโมหรอกครับ
ถ้างั้นหมอคงช่วยอะไรคุณไม่ได้ครับ
เป็นอะไรของแกขอทาน
ขอเลย
เฮ้ยเป็นใบ้ด้วยเหรอวะพูดอะไรของแกเนี่ยหลีกไปฉันจะพาลูกไปหาหมอ โอ๊ยพูดอะไรของแก หลบไปเลยนะ ไปลูกไป
ถ้าคุณไม่มีเงินมารักษาเนี่ยคุณจะเสียชีวิตในอีก3 เดือนนะครับ
ถ้าอย่างนั้นผมขอขายไตเพื่อเอาเงินมาทำคีโมได้ไหมครับ
ฉันตัดสินใจแล้ว เดี๋ยวแม่จะหาเงินมารักษาหนูทีหลังนะ แต่ตอนนี้ แม่ขอช่วยชีวิตคนอื่นก่อน
นี่คุณเป็นคนที่ขโมยเงินผมไปเนี่ย
ฉันขอโทษนะคะที่ฉันขโมยเงินคุณเอาเงินคุณคืนไปเถอะค่ะ ฉันก็มีลูกสาวที่ต้องรักษาตัว ฉันเข้าใจความเจ็บปวดนี้ดีค่ะ
ทีหลังคุณอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะเพราะเราไม่รู้หรอกว่าคนที่คุณไปเอาเงินเข้ามาเขาจะเดือดร้อนแค่ไหน ขอบใจนายมากนะที่ช่วยเหลือคนอื่น ถึงแม้ว่านายจะเป็นใบ้แต่จิตใจนายขาวสะอาดยิ่งกว่าคนปกติบางคนซะอีก นายเอาเงินก้อนนี้ไปเถอะ จริงๆแล้วฉันรวยมาก แต่ฉันอยากจะทดสอบจิตใจคนบางคนแค่นั้นเอง
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ